แต่บางคนเขาไม่มองอย่างนั้นไงแล้วคือแบบพี่ก็แบบพี่ก็เลยต้องพิมพ์แบบว่าแบบเหมือนแบบก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไร ซึ่งอย่างที่บอกเราพูดไปหมดแล้ว
อืม
ชัดเจนแบบเออคอนเทนต์นะคือ
อืม
จิ้นได้แต่ก็อยู่ในขอบเขตหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าบางคนอ่ะ
อืม
ก็เกินไปแล้วพี่ก็เลยบอกว่า คือไม่ว่าคุณจะตั้งใจหรือคุณจะไม่ตั้งใจหรือคุณจะนึกสนุกหรือจะอะไรก็แล้วแต่ในการคอมเมนต์ในการด่าหรือส่งอะไรมาใน DM
อืม
ข้อความส่วนตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ คือ ให้มันพอดี
อืม
อย่าเยอะจนเกินไป ไม่งั้นก็เตรียมตังค์เอาไว้ด้วย
อืม อื
ที่พี่บอกว่าให้มันพอดีเพราะว่า
ม
<coughs> คือจริงๆที่พี่โพสต์เนี้ยเพราะว่าพี่โกรธมากอันหนึ่งเลยคือ เขามาข่มขู่ <coughs> เขามาข่มขู่ครอบครัวพี่
อืม
คือพี่แบบปี๊ดปี๊ดมาก
โอ้
เพราะว่า เด็กเกี่ยวอะไรอะ เอาเด็กเอาลูกพี่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทำไมอะ
อุ้ย
เออมาข่มขู่พี่แบบเนี้ย คือแบบ
อ๋อ
เป็นอะไรมากป่ะ
เอออันนี้มันไม่ดีนะคะไม่ดีจริงๆการที่
ใช่ใช่พี่เลยแบบพี่แล้วพี่รู้สึกว่าแบบ
อืม
คือพี่โมโหแบบเลือดขึ้นหน้าเลยคือพี่แบบ คือให้มันพอดีพอดีอะไม่ว่าจะเป็นคู่เราคู่ใครหรือคู่คนอื่นที่เขาแบบไม่โอเคกับเราอะ
เข้าใจพี่ อืม
เออมาการมาข่มขู่ถึงขั้นชีวิตแบบนี้คือ เฮ้ยมันไม่ถูกต้องป่าวะ แล้วคือเราเป็นคนที่อยู่ในแสงกันถูกไหมการที่เราถูกข่มขู่เงี้ยเวลาเราจะใช้ชีวิตเรามันต้องมานั่งระแวงว่าแบบเดินถนนอยู่จะโดนใครมาทำร้ายอะไรเราหรือเปล่า หรือใครจะมาทำร้ายครอบครัวเราหรือเปล่า
เข้าใจ อืม ไม่ควรไม่ควรอืม
แล้วพี่ก็ ใช่แล้วพี่ปีดมา แล้วบางทีอ่ะแม่งก็นั่งคิดเรื่องกฎหมายว่าแบบ กฎหมายทำอะไรได้ พี่ก็มีไปถามนะว่าเออพี่ถ้าสมมติว่าแบบพวก คนที่เขาอยู่ต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยเราหาตัวได้ไหม
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ย แล้วในไทยก็มีคือแบบคือมันต้องมีจุด เขาเรียกว่าอะไรอะ limit ของความมโนดิ
อ่า อืม
แล้วคือพี่อะโดนแบบเนี้ยบ่อยจนพี่รู้สึกว่าแบบคือปกติถ้าทุกคนเห็นนะพี่ก็จะไม่ออกมาพูดไม่ออกมา พูดอะไรออกสื่อไม่ออกมาด่าใครแต่ว่าคือรอบเนี้ยคือแบบ โหแม่งขู่กันอย่างนี้เลยวะ
ไม่ยุ่งกับครอบครัวแล้วลูกพี่ด้วยอืม
ใช่ มันคือการยุ่งมันคือการยุ่งกับบุคคลอื่นในครอบครัวพี่ไงแล้วมันแบบ
ใช่อืม
แล้วคือวันนั้นอะคือพี่อะ คือพี่อยู่ที่หน้าคอนเสิร์ตหมีเนยแล้วพี่กำลัง standby อยู่หลังเวทีกำลัง รอจะไปrun through ใช่ป่ะ
อื
แล้วคือพี่แบบมันพิมพ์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 แล้วพี่กดโพสต์เลยอะคือมันก็ผิดที่พี่ด้วยที่กดโพสต์ด้วยอารมณ์เร็วไป
หมายถึงไอ้ทวิตใช่ไหม
ทวิตใช่
อ๋อ
คือพี่พิมพ์เร็วเพราะว่าคืออ่ะหนึ่งก็คือเวลากดดันเพราะว่าแบบเขาก็จะเรียกไป run through ใช่ป่ะ
อือหือ
แต่ด้วยความที่พี่แบบก็เอาของขึ้นไงอารมณ์ขึ้นพี่ก็แบบพิมพ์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 แล้วก็ด่าไป
อื
ซึ่งที่พี่ไปพิมพ์ใน
ม
Twitter เพราะว่ามันคนละเรื่องแยกกันกับเรื่อง ในนี้
อืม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 เข้าใจค่ะเข้าใจ
ถูกไหม อืม ใช่ อันนั้นก็หนึ่งเรื่อง
อืม
ส่วนเรื่องที่เราคุยกัน คือ เราปกติเราก็คุยกันอยู่แล้วเนาะเราก็แบบว่าเปิดใจคุยกันแทบจะทุกเรื่องอยู่แล้ว แล้ว คือ วันนั้นหลังไลฟ์จบอะพี่ก็แค่ เกิดความสงสัยแล้วพี่ก็เลยพิมพ์ไปถามหนูว่าเออ อันนี้คือเหมือนกับว่าเตรียมกันมาไหมอะไรเงี้ยเตรียมกันมาแบบเล่นแบบจะมาแซวพี่จะมาอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่ตอนนั้นมันก็ดึกแล้วแล้วคือมันเป็นการพิมพ์มันเป็นเท็กซ์อะไรเงี้ยใช่ไหม มันก็เลยเหมือนกับว่า มันอาจจะไม่ได้เห็น emotion ของพี่พี่ไม่ได้โทรไปเหมือนปกติหมายถึงว่าแบบ หมายถึงว่ามัน
คือมันเหมือนกับว่า อ่าปกติก่อนหน้านั้นน่ะคือ
อืม
หน้า คุยกับพี่ไมค์ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
มีการคุยกันอยู่ประมาณหนึ่งอะไรอย่างนี้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ด้วยความที่ไม่ค่อยได้คุยเรื่องจริงจังแบบเนี้ยคือ word text อะคือปกติเราจะแบบแค่ฮ่าฮ่าฮ่าเชแค่นี้ใช่ไหมแล้ววันนั้นข้อความตรงนั้นก็คือหน้าแค่
อืม ใช่ใช่
เห็นแล้วมันก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันยาวๆแล้วก็เลยว่าเอ๊ะมันอันเนี้ยเขาซีเรียสเปล่าอันเนี้ยคือความคิดของหนูนะในวันที่หนูเห็นเพราะว่าหนูไม่ได้ยินไม่รู้ใช่ไหม
อืม อืม
อืม
คือถ้าโทรมันก็จะง่ายกว่ามันก็จะได้ยินเสียงมันก็จะได้แบบรับรู้ถึง emotion ใช่ไหมแล้วอืม
อืม
คือพี่ก็แค่แบบ อยากจะรู้เฉยๆว่าแบบว่าเออแบบเตรียมกันมาหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยแล้วก็แบบ แล้วก็เรื่องไอ้เรื่องนั้นตัดตกไปแล้วกันไอ้เรื่องที่เรียกพี่ไม่พี่อะไรที่พี่บอกว่าทำไมไม่เรียกพี่ไมค์แล้วล่ะอะไรเงี้ยอันนั้นคือพี่แซวเล่นแซวเล่นใน ไลฟ์เฉยๆ
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่หนูบอกเรื่องด้อมด้อมจิ้นหรืออะไรเงี้ยคือ
อืม
เอาจริงๆพี่ก็แค่พิมพ์พิมพ์ไปแล้วก็แบบเหมือนประมาณว่าเป็นห่วงว่าแบบ หนูจะยังโอเคอยู่ไหมกับการที่
อืม
ที่มันเป็นแบบเนี้ยแล้วสุดท้ายแล้วมันก็ toxic แล้วก็ มันก็ ต่างฝ่ายต่างแบบ host แต่ละคนก็จะแบบอึดอัดหน่อยอ่ะ
เหมือน
เข้าใจไหม
เราเข้าใจพี่แหละเพราะว่าวันนั้นเหมือนพี่อาจจะรู้สึกมันเกิดอะไรแบบ <clears throat> มันกระทบไปหมดเลยพี่ก็เลยอืม
ใช่ว่ามัน ใช่ใช่ช่วง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็แบบว่าเออแบบ คือ พอคนที่ผู้เออเขาเรียกว่าอะไรนะ คนที่ดูเป็นแบบเนี้ยมันทำให้ host รู้สึกว่าแบบ อย่างพี่อ่ะพี่ก็น้อยใจพี่ก็รู้สึกว่าแบบ แล้วพี่ยังกดไปหาฮาน่าดีอีกไหมอ่ะ เพราะว่าคือพี่ก็มี
อ่าก็เลยเหมือนมาถามหนู
ใช่
อืม
ใช่เพราะว่าคือพี่ส่วนตัวพี่ก็มีความสุขสุดเวลาแบบพี่กดไปคุยกับฮาน่าอย่างเงี้ยพี่ก็แบบหัวเราะได้เวลาพี่อยากจะมีความสุขเวลาพี่อยากจะหัวเราะเวลาวันไหนที่พี่รู้สึกว่าพี่เครียดมากลับบ้านมาพี่เครียดเครียดพี่ก็อยากจะแบบเปิดไลฟ์มาเพื่อแบบ คือกดหาฮาน่าแบบว่าเออมันก็คุยแบบสนุกแบบคุยแล้วก็แบบ มันก็รู้สึกแบบ
อืม
คือเหมือนกับเรื่องที่เราเครียดๆหรือในวันนั้นนะมันไม่เหนื่อยมันก็
จริงๆนักก็พูดตลอดแหละแม้ว่าวันนั้นที่
อืม
วันที่เกิดเหตุการณ์ที่ ชนสี่จอใช่ไหมวันนั้นนักก็ยังพูดอยู่เลยว่าทุกคน
อืม
คือยังไงนากับพี่ไมค์ก็คือยังเล่นกันได้เหมือนเดิมแล้วเรื่องตรงเนี้ยมันไม่ใช่อะไรเลยมันเป็นเหมือนซีรีส์แบบ เออยังไงเราก็ยังเป็นเพื่อนยังเล่นกันได้อยู่คือตัวหน้าไม่ได้คิดว่าหนูอึดอัดกับการเล่นกับพี่หรือไม่เคยมีอึดอัดกับด้อมเลยแต่ว่านั่นแหละมันก็เกิดการวิจารณ์ที่ค่อนข้างจะแบบ
ใช่ คือ อืม
เยอะอยู่นะเออใช
มันแรงมันเป็นแบบว่าคือ
่ อืม
นี่คือทั้งที่เราก็ พูดไปแล้วนะว่า เฮ้ยทุกคนแบบเรามาไลฟ์เรามา entertain ทุกคนเรามาให้ทุกคนสนุกกันเรา ต้องการแบบเออให้ทุกคนมีความสุขนะอะไรเงี้ยมันไม่ได้ แบบ ไม่ได้ต้องการมาเจออะไรแบบเนี้ยที่แบบคอมเมนต์แบบ แย่ๆแล้วก็กลายเป็นว่า เกิดความรู้สึกแบบ อึดอัดที่จะแบบกดหากันอะไรเงี้ย get ป่ะมันก็เลยแบบรู้สึกแย่เอาจริงๆพี่ก็ มันก็อาจจะเป็นที่พี่พิมพ์ไปมันก็มีส่วนแหละอ่ะถ้าให้ยอมรับตรงๆพี่ก็มีน้อยใจนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็แบบก็เลยพิมพ์ไประบายเพราะพี่รู้สึกว่าก็ปกติพี่ก็คุยกับฮาน่าได้ทุกเรื่องอะไรเงี้ยอืม ใช่แต่เราคาดกันนิดนึงพี่ คือตอนนั้นที่ ฮาน่าน่าจะอ่านเท็กซ์พี่แล้วแล้วก็อืม พี่เห็นหนูโทรมาแต่พี่ติดสายอยู่เราก็เลยคาดกันพี่จะคุยงานอยู่อะไรเงี้ย อืม เข้าใจว่า เนี่ยแม้กระทั่งตอนนี้ก็ยังมีพวกคนที่เขาชอบมาคอมเมนต์แบบแย่ๆอยู่อะซึ่งแบบเอาจริงๆไม่แคร์ถ้าพวกคุณ ไม่ชอบผมหรืออะไรไม่เป็นไรไม่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะว่าที่ผมมาเคลียร์ผมต้องการเคลียร์เฉพาะคนที่รักผม ผมต้องการเคลียร์กับฮาน่าด้วยแล้วก็จินด้วย เพราะฉะนั้นคนที่คอมเมนต์แย่ๆหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นนี่ก็ เชิญคุณไปไกล แค่ในโลก TikTok อะผมเคยโดนคนเกลียดมาทั้งประเทศแล้ว จนไม่มีที่อยู่ในประเทศด้วยซ้ำ แล้วเป็นไงชอบชิงด่าก่อน ชอบมโนชอบโยงชอบนู่นนั่นนี่ไปทั่วแล้วมันก็โยงไปคนอื่น เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับ ชาลีกับกามินด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาคนอื่นมาเกี่ยวข้องไม่ต้องไปด่าคนอื่นไม่ต้องไปด่าเขาไม่เกี่ยวเลย พวกชอบปั่นนะก็จะชอบปั่นเข้ามาปั่นเข้ามาปั่นเข้ามาปั่นเพื่ออะไรอ่ะ
อืม อืม
สนุกเหรออืมถูกไหม คือถ้าเข้ามาปั่นเข้ามาทำสนุก
แล้วพี่เรื่องพี่จินนี้เรายังไงยังไงเราไปหาพี่จินได้ไหม
อย่างจิน ได้ดิจินจริงๆไม่ได้ส่งข้อความหาจินก็อย่างที่เห็นก็คือพี่คุยกับฮาน่าคนเดียวถูกปะ
อ๋อ
ไม่ได้มีส่งข้อความหาจินพี่ไม่เคยส่งข้อความหาจินเลย อืมพี่ก็คุยกับฮาน่าแล้วก็ฮาน่าไปสื่อสารเป็นภาษาเกาหลีอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยอืม เนี่ยแล้วพี่
พี่ไม้ไม่ได้ส่งแต่ตอนแรกห
ใช่
นูเห็นเมื่อวานอย่างเงี้ยน่าก็นึกว่าพี่ไม้เป็นคนส่งไปเพราะว่าเท่าที่มีส่งไปถึงพี่จีนนะมีแค่พี่ไม้อะฝากฮาน่าไปบอกพี่จิน
ใช่ อืม อืมพี่ไม่เคยส่งข้อความไปหาจิน ไม่เคยส่งข้อความไม่เคย DM ไม่เคยอะไรไป แล้วเนี่ยพอคนเขาไปฟังไปนู่นนั่นนี่คือมันปรุงแต่งอะปรุงแต่งเสร็จปุ๊บมันก็บอกว่าอ้าวไม่ส่งไปด่าจินอ้าวไม่ได้ส่งไปด่าเด้ออะไรเงี้ย get ปะ ซึ่ง
เหมาะ คือก็คือเท่าที่หนูรู้ก็คือตัวพี่ไม้อะไม่ได้สั่งส่งไปหาพี่จินโดยตรงแต่ส่งหรือเปล่าหนูไม่รู้แต่ว่าส่ง ฝากข้อความผ่านหนูอะมี
อืม พี่ไม่ได้ส่งอยู่แล้วพี่ไม่ได้ส่งไปหาจินส่วนตัวเลยเพราะพี่คุยกับหนูแค่คนเดียว
อืม อ๋อโอเค
นั่นแหละ ส่วนจินอืม พี่ก็มีก็ที่พี่บอกหนูวันนั้นแหละที่เราคุยกันนะว่า เออเนี่ยคือแบบคราวหน้าเราไม่เล่นแบบนี้เนาะเพราะว่า ถ้าเราไปเล่นแบบเนี้ยแล้วคือ host คนอื่นที่เขาไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ชินกับการเล่นกับเราแบบเนี้ยคือเราจินพี่กับฮาน่าเนี้ยเราโอเคเราเล่นกันแบบอย่างนี้ได้แต่ว่าพอเป็น host คนอื่นเนี้ยเราไม่รู้ว่า เราจะไปลากดราม่าไปใส่เขาแค่ไหน get ปะแล้วถ้าแบบเราไปทำเขาลำบากเนี้ยมันก็แบบ มันก็จะเกิดเป็น เอฟเฟกต์ที่แบบทุกคนก็อึดอัด อีกหน่อยก็จะไม่สามารถกดไปได้แล้วอะไรเงี้ย ถูกไหม
อืมนั่นแหละก็คือนั่นคือพี่ไมค์เขาแค่
อืม
ฝากบอกพี่จินประมาณนี้ใช่
อืม
ใช่ว่าแบบว่าเออเราเล่นอย่างเงี้ยเรา เขาวหน้าเราเล่นอีกแบบกันอะไรเงี้ยเป็น feel ประมาณนี้ตอนนั้นหนูก็บอกพี่เขาไปประมาณนี้นะแล้วก็ พี่จินก็ฝากขอโทษมาทางพี่ไมค์ตอนนั้น อืมแล้วก็เคลียร์กัน
อืม
<coughs> หนูเท่าที่เขาคุยกันผ่านหนูอะก็คือคุยเสร็จแล้ว
อ่าเข้าใจเข้าใจแต่เดี๋ยวก็ต้องเดี๋ยวพี่ก็เรียกจินมาขอโทษด้วยเหมือนกันเพราะพี่ก็เอาตรงๆพี่ก็มีส่วนผิด
อืม อืม
ที่
อืม
พี่อารมณ์เสียนู่นนั่นนี่ต่างๆนานาในเรื่องส่วนตัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วไปโพสต์แบบนั้น แล้วมันก็เอฟเฟกต์ ยาวไปทุกคนเลยอย่างเงี้ยแล้วคือ พอปล่อยไปแค่วันเดียวอะเดี๋ยวนี้เร็วมากเลยแล้วคือคนก็คิดคิดไปนู่นคิดไปนี่เดาไปเรื่อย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 เดาไปแบบงงๆอะ
อืมเข้าใจ
ก็คือก็ไปสร้างเรื่องไปนู่นนั่นนี่โยงไปคนนู้นบ้างโยงไปคนนี้บ้างคือจะบอกทุกคนว่า ทุกคนเวลามันเกิดเรื่องอะไรอะ เรา ประเทศเราน่าจะมีบทเรียนกันเยอะมากแล้วนะที่จะแบบว่านั่งทับมือไว้ก่อนรอรอออกมาแถลงก่อน ถูกปะ ไม่ใช่แบบ ชิงด่าก่อน ชิงด่าไว้ก่อน
<coughs> แต่โซเชียลสื่อสมัยนี้เขามีสิทธิ์พูดกันเยอะมันก็
ใช่
ไม่ได้ห้ามนะแต่ว่าก็นิดนึงอยากให้แบบว่าใช้คำพูดที่
อืมพี่ว่าคนที่ฟังก็ฟังแหละคนที่ไม่ฟังก็ไม่ต้องไปสนใจพี่ก็ไม่สนใจเหมือนกันเพราะว่า
แบบอืม
ก็อยู่วงการมานานแล้วคือพวกคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยคือ พี่อ่านแล้วพี่ก็แบบ พี่ไม่ได้มีอารมณ์กับคอมเมนต์ พี่อ่านแล้วพี่แค่แบบว่า
อืม
รู้สึกว่าแบบ อืมทำไมคนคิดกันแบบนี้เนาะประหลาดดีอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งแบบเอาจริงๆมันก็เป็นเรื่องของ host ที่แบบเราเคลียร์กันเองเราเคลียร์แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อย่าได้แหละ
มันเคลียร์กันได้อ่ะ
<coughs> อย่างเรื่อง
ปะอืม
เมื่อวานก็คืออย่างฮาน่าเองก็คิดเหมือนกันว่า อ่าน่าเอาเรื่อง ที่น่าไม่เข้าใจแล้วพอดีน่าเข้าใจผิดเรื่องทวิตด้วยก็เลยอ่า
อืม
ก็ควรจะคุยกับพี่ให้เรียบร้อยก่อน
ใช่เขาคือ
ก่อนที่จะออกมาพูดซึ่งอันนี้ฮันน่าก็ขอโทษทุกคนทุกคนเหมือนกันแล้วก็พี่ด้วย
ไม่ไม่ไม่พี่ หนูไม่ไม่ไม่หนูไม่ต้องขอโทษพี่ต้องขอโทษที่พี่โพสต์ลอยๆแบบนั้นน่ะแล้วมันก็ไปโยงได้ไปเอฟเฟกต์คนอื่นๆต่างๆนานามันก็ไปทำให้หนูเสียความรู้สึกใช่ไหม ถูกไหมคะ
ค่ะ
พี่ขอโทษนะ
อืม
โอ้โหนะยี่ยี่ยี่ไหนยี่ยี่ยี่
<laughs> พี่ชายอะโอเค โอเคงั้นเราไปคุยกับพี่จินดีกว่าไหมคะหนูว่าเรา
ได้หนูดึงจินมาได้ไหมพี่ กด
ได้ค่ะ เอ๊ะ เขาไม่อยู่ในไลฟ์
ทำไมครับ เขาไม่ไลฟ์เหรอ
อ่าพี่จินไปงานแต่งพี่จินไม่ได้ไลฟ์
อ่า
อื
อืมก็ไม่เป็นไรก็คุยคุยกันสองคนก็ได้แล้วเดี๋ยว
ม
เอ่อ ก็เดี๋ยววันอื่นๆก็ PK กันไลฟ์กันปกติแหละพี่ว่าอืม
เอาไปงานแต่งงานของเพื่อน
อ่า
อ่าไปงานแต่งงานโอเค
แต่คือเดี๋ยวเขาก็น่าจะเห็นแหละว่าเออเรามานั่งเคลียร์กันนู่นนนี่ จินปักจิน เบียเนโอ sorry นะครับ
อ่าโอเคนะก็ดีแล้วค่ะดีแล้วที่มัน ยังมาได้เคลียร์ได้คุยเพราะยังไงใน TikTok มันก็ต้องได้เจอกันได้อยู่ด้วยกันอยู่แล้วเนาะ
ใช่แล้วมันก็มีกันอยู่แค่เนี้ยเราก็มีกันอยู่แค่เนี้ยเนาะแล้วคือแบบ
อืม
ไม่รู้ว่า คือเหมือนกับเขาภาษาไทยเรียกว่า exaggerate เหมือนกับ คือความผิดส่วนหนึ่งมันก็เป็นอย่างพี่ที่พี่โพสต์ทวิตนั่นแหละแต่ว่ามันก็แบบ exaggerate จนแบบมันไปจนอินเกินเบอร์เกินนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย
อืม
อันนี้พี่ก็ต้องขอโทษทุกๆด้อมด้วยเนาะคนที่ถูกเอฟเฟกทุกๆคนแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ น้องชาลีแล้วก็กามินด้วยแล้วก็ทุกๆคนเลยก็คือแบบว่า ไม่อยากให้ไปเอฟเฟกใครแล้วก็คราวหน้าคือ อย่า อย่าเพิ่งคาดเดากันไปเองอย่าเพิ่งแบบไปตีโพยตีพายหรือไปโยงนู่นโยงนั่นโยงนี่อะไรเงี้ย คืออยากรู้ได้แต่ว่าก็ใจเย็นหน่อย เพราะว่าจริงๆนี่เพิ่งผ่านมาแค่วันเดียวเอง
อืม
แล้ว
เข้าใจ
ที่คนไปบอกว่าพี่ไปว่าฮาน่านู่นนี่เป็นไปไม่ได้ที่พี่จะว่าฮาน่าฮาน่าเป็นคนเดียวที่ พี่รู้สึกว่าพี่เปิดใจคุยด้วยได้และฮาน่าเป็นคนเดียวที่ พี่คิดว่าเราเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วพี่รู้สึกว่า คือฮาน่าให้ความจริงใจกับพี่อะเก็ตปะ ก็อย่างที่บอกแหละเราก็คุยกันทุกเรื่องแล้วก็ฮาน่าก็เป็นคนที่อยู่ในวันที่ พี่แบบดาวสุดๆวันนั้น
เออโอเค ถือว่าโดนรับน้อง TikTok พี่ไหม
Welcome to TikTok world
Yeah, welcome to TikTok world จอ thank you เมียวเมียว ขอบคุณนะคะ ก็ไม่รู้แหละฮาน่าก็ฮาน่ากับจินอยู่มา10 เดือนแล้วก็ <laughs> เอาจริงๆก็เจอมาแบบนี้บ่อยๆก็มันก็มีทะเลาะมีคืนดีวนกันไปวนกันมาก็ นั่นแหละก็รอบนี้ก็ เอาใหม่เริ่มใหม่กันทุกคนเนาะ
พี่ไม่เคย
อืม
พี่น่าจะไม่เคยเจออะไรอย่างนี้ก็น่าจะเป็นเพราะว่าพี่ น่าจะใหม่กับวงการ TikTok ด้วยแหละแล้วพอมาเจอ
เพราะว่ามันคือวงการ TikTok เราจะใกล้กันมากกว่าค่ะเราจะใกล้ใกล้กันทีนี้มันก็เลย
อืม
เกิดอะไรก็เกิดเร็วเกิดปั๊บก็คืนดีได้เร็วแล้วถ้าวงการที่พี่แบบอยู่ปกติมันจะ
อืม
ห่างๆถูกไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่เป็นการรับน้องที่หนักอยู่นะอืม
อืม อ่า
อ๋อมันมีคนมาบอกว่า อะไรเนี่ย อ๋อ เออไม่มีอะไรตอนนี้พี่อ่านอ่านอ่านไม่ทันใดๆทั้งสิ้น
อืม อ่านไม่ทัน
จะพยายาม อ่านแต่ว่ามันเด้งไหลขึ้นตลอดเลยอะ
อืมเดี๋ยว
ฮาน่าเจอมาเยอะฮาน่าเข้มแข็งใช่ฮาน่าเป็นคนที่เข้มแข็งมากแต่ว่า
<coughs>
อืม อ่อนแอบ้างก็ได้นะบางทีอ่ะ
ก็อ่อนแอก็อ่อนแอให้ดูมาตลอดเลยนะใน TikTok อะอืม
ไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้คราวหน้าถ้าใครจะให้ฮาน่ารับจบอ่ะโยนมาที่พี่มา
จริงๆอะ โอ้
พี่ขอโทษนะ
ไม่เอาไม่เป็นไรอะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
วันนั้นนั่งฟุดฟุดจมูกฟุดฟัดฟุดฟัดเป็นหวัดเหรอคะ
หายใจไม่ค่อยออกค่ะ
อืม หายใจไม่ค่อยออกนี่เองคุรุคุนะ
อืมครบคุณนะ Thank you ส่วนของพี่จินฮาน่าฮาน่าคุยกับพี่จิน ไปให้ประมาณหนึ่งแล้วแหละ <coughs> พี่จินเขาก็ไม่ได้
อืม
มี ความรู้สึก ที่ ไม่ดีต่อกันนะคะเขาก็เข้าใจแล้วก็ น่าก็ นั่นแหละค่ะอยากหนูฝากถึงด้อมไดโนนะ <laughs> บอกว่าเนี่ยจะบอกว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฮันน่าบอก สื่อสารให้นะคะโอเคไหม
ฝากขอโทษด้อมไดโนด้วยนะครับ
อืม อืม
ครั้งหน้าจะระมัดระวังแล้วก็ เราเคลียร์กันหลังบ้านแล้วเนาะอืม
ใช่ใช่ใช่เรื่องเคลียร์หลังบ้านดีกว่า
อืม
โอเคโอเค โอเคครับ
วัน
ได้เลย วันนี้จะไลฟ์ไลฟ์ยาวไหม
อ่าไม่รู้สินะอืม เพิ่ง เล่นคอนเสิร์ตมาด้วย
อ๋อวันนี้ไปเล่นคอนเสิร์ตมาเหรอ
เห็นยัง น่ารักไหมไม่รู้
อืม
ไหม เต้นเป็นเหรอ
มีเหอะมีเนยใช่ไหม
สอนสอนมา
อุ๊ย
เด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  อืมตะตะแล้วก็อืมอืม ตะ ตะ ตะตะ ตะตะ
ได้จ้ะ
ตะ
ได้จ้ะ
อืมแล้วก็อืมอืม
อืมฮึ
อืมอืม
อืมฮึ
อืม
อืมฮึ
ตะตะอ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 ะ
อืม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 
ตะ นี่ก็โอ
จำไม่ได้ละ
แล้วก็โอ
แต่ก็เคยดู
แล้วก็โอเค
<coughs> แล้วก็โอเค
อ่ะเปิดเพลงลองเต้นดูสอนรอบเดียว
อืม
ต้องเต้นให้ได้
ล่าสุดเป็นพรีเซนเตอร์หมีน้อยแล้ว
ชื่ออะไรวะ ทำไมไม่
よろしくお願いします。
よろしくお願いします。
อ่า แล้วก็เรมีตอนนี้อยู่ประเทศไทยพูดไทยเก่งด้วย
あ、本当ですか？
ใช่ค่ะ
อืม
タイ語
นิดหน่อยนิดหน่อย
喋れる。
โตโต
ちょっとだけね。
โต
ใช่ค่ะ
あ、そうですか。
Now เชียงราย now เชียงราย
อ่าลิมี่
あ、
do you have
今、เชียงราย
ใช่
ああ、今、เชียงรายいますか？
はい、私の親戚がチェンライなので今、チェンライにいます。チェンライ。
เชียงราย อ่าอยู่เชียงราย
おー、เชียงราย
うん。
อื
I have a house in เชียงราย
ม
too.
お、チンチン
อื
うん、本当です。
ม
本当です。
本当。
お、マイク、なんで日本語が上手ですか？
あ、子供の時は、うん、勉強しました。
おー、เก่งมากมาก
ちょっとだけです。
โอ้ very good.
あ、
ดีดี
日本で仕事は、うん、
うん。
あ、ไม่ได้ใช้นานลืม Long time ago, long time ago.
う ん。
仕事、仕事、
うん。
仕事、仕事、
仕事。근데 한국말도 조금 할 수 있어요.
仕事。아, 조금, 아,
네, 한국에 2년 정도 살았었어요.
정말?
2 years.
아, 진짜?
はい。
어, 뭐, 아, 대박.
아니에요.
어.
อ่าลินมีเก่งภาษาเกาหลีมากกว่าภาษาไทย
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
어.
And do you have Japanese friend? 日本
No,
日本人友達。
No, 없어요.
อืม
日本の友達ないですね。
ないです。 Korea and Thai only.
ないです。อืม
ああ、
สุดยอดเลยอืมยูปี
ตายแล้ว
ยูบียูบี
หัวใจดีไหม
牛逼！
โดราเอมอน
你跟谁学的？